สวัสดีค่ะกลับมาพบกับแอริกะกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แอริกะจะมาถ่ายคลิปเกี่ยวกับหัวข้อ นี่เลยค่ะ กระเป๋าแอริกะเอง มีใครพอเดาออกแล้วบ้าง ถูกต้องค่ะวันนี้เนี่ย หัวข้อของแอริกะก็คือ What's in my bag นั่นเอง หรืออะไรในกระเป๋า ก็คราวนี้เนี่ยคุยกันสดๆนะ ก็จะได้รู้กันเลยว่าปกติเนี่ยแอริกะเนี่ยหน้าอย่างนี้เนี่ยกับกระเป๋ากู้ชีวิตใบนี้เนี่ยใส่อะไรไว้บ้าง อย่างแรกนะคะที่แอริกะพกนั่นก็คือ นี่ค่ะ กระเป๋าตังแอริกาเอง <laughs> เป็นกระเป๋าตังของลูลูกินเนสนะคะ เป็นกระเป๋าตังสีดำอันนี้พี่ภาคซื้อให้เนาะในวันครบรอบเป็นแฟนอะไรอย่างงี้ <laughs> ใส่ตังเนาะออกจากบ้านไม่มีตังได้ยังไง เยอะอะไรเหรอ ใบเสร็จไปต่อค่ะ ปุ้ง ปุ้ง ไม่สิ ปุ้ง เล่นหลายๆรอบเนี่ยไปต่อค่ะ ระเบิดระเบิด <laughs> ช่องนี้เล่นระเบิดไงเลยเผื่อจำได้ ต่อมานะคะ นี่ค่ะ iPod เนาะรุ่นนี้เก่ามากอะคือไม่รู้ว่ามีใครยังแบบเคยเห็นหรือทันกันอยู่บ้าง เพราะว่าคิดว่าสมัยนี้คือทุกคนฟังเพลงจากมือถือตัวเองใช่ไหมแต่ว่ามือถือแอริกาแบบมันมีความจำน้อยมากแค่ สิบหกกิกอะไรอย่างเงี้ย ก็ใส่แอปพลิเคชันใส่รูปก็เต็มแล้ว เราก็เลยต้องขอพกเพลงแยกไว้ คือมันต้องพกเพลงออกไปนอกบ้านนะคะ ไม่งั้นแบบไม่รู้สึกเหมือนขาดอะไรไปอย่างเงี้ย หรือบางทีขึ้นรถไฟฟ้าแล้วไม่มีเพลงก็นั่งอย่างเงี้ย
Next station Siam Interchange with Silom Line.
คือไม่รู้จะคุยกับใครอ่ะ ก็ก็เลยเอาอันนี้ไงพกพกอันนี้ใส่ปึ๊บแล้วก็นี่นะคะเป็นถุงคิตตี้ของแอริกาเอาไว้ใส่พวกเครื่องสำอางกระจุกกระจิกอะไรอย่างนี้ มีแบบซับหน้ามันครีมทามืออะไรอย่างนี้ แล้วก็อันนี้นะคะอายไลเนอร์ก็ถ้าวันไหนที่หน้าตาดูไม่ค่อยมีอะไรเลยทาลิปสติกไม่งั้นก็กรีดอายไลเนอร์จริงๆแล้วก็เป็นคนที่เยอะแยะเยอะแยะอะไรกับตัวเองอยู่แล้ว ก็ยังเห็นได้ว่าเราก็ยังพก makeup อะไรออกมา แต่ว่าเราก็ยังต้องมีตัวช่วยอื่นๆด้วยนั่นคือที่แอริกาพกอีกอันนึงนะคะ ก็เป็นอันนี้ค่ะ ขวดนี้เลย Bring Collagen นะคะ นอกจากที่เราจะแต่งหน้าอะไรอย่างนี้แล้วด้วยเราก็อยากจะเสริมจากภายในให้มันทะลุออกมาภายนอกค่ะ เพราะว่าแอริกาเชื่อว่าบางทีเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่ได้แต่งหน้าเยอะ แต่ว่าผิวเราดีเราก็เราก็จะดูดีไงเราก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะคะแอริกาก็จะพกคอลลาเจนค่ะไว้ในกระเป๋าบางทีออกมานอกบ้านเนี้ยก็หยิบขึ้นมาก็ กินเลยค่ะ ก็จะรู้สึกว่าเอออย่างน้อยวันนี้ได้ทำอะไรให้ตัวเองแล้วนิดนึงเบาๆ ก็ที่แอริกาเลือกคอลลาเจนของบลิงนะคะ เป็นเพราะว่าของเขาอ่ะเป็นคอลลาเจนเปปไทด์ที่นำเข้าจากญี่ปุ่นเนาะซึ่งเป็นแหล่งผลิตคอลลาเจนที่ดีที่สุดเนาะอันนี้เป็นคอลลาเจนที่ทำจากปลาเนาะตัวนี้ที่กินเนี่ยจะเป็นคอลลาเจนเปปไทด์ สองพัน มิลลิกรัมนะคะ เพราะว่าแอริกามองว่า แค่ สองพัน มิลลิกรัมก็พอแล้วค่ะ คอลลาเจนเปปไทด์อันเนี้ย พอทานอันนี้เสร็จแล้วเราก็ไม่ต้องไปกินอะไรเยอะแยะ หรือไม่ต้องไปฉีดอะไรอีก เพราะว่ามากเกินเบอร์ค่ะ แค่อันนี้ก็พอแล้ว แล้วก็กินทุกวันก็จะบลิงทุกวันนะคะ พูดถึงแล้วก็ คือรสชาติเขาก็ดีมากๆด้วยนะคะ คือมันดื่มง่าย อยากจะมาร่วมสมาคมผิวสวยกับแอริกะก็ตัวนี้ค่ะ หาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วๆไปนะคะ หาซื้อง่ายมากเซเว่นหรือ Family Mart นี้ก็มีค่ะ ต่อมานะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็น schedule นะคะของแอริกะ ก็อันนี้นะคะเป็นตารางนั่นนี่ของแอริกะ เพราะว่าทำไมถึงยังต้องพกอันนี้อยู่ คือเป็นคนรุ่นเก่าอ่ะ เป็นคนรุ่นเก่าคือไม่สามารถจดอะไรในมือถือได้ เพราะว่ารู้สึกเหมือนมันไม่ค่อยสะดวก คือการจดใส่กระดาษแล้วมันก็ยังทำให้เรารู้สึกจำอะไรได้มากอยู่ดี จริงๆก็จะขาดไปไม่ได้นี่ก็คือ เดี๋ยวนะ โอ้ยหานานกว่านี้มีอีกไหมเจอแล้วอันนี้นะคะ อันนี้นะคะเป็นปากกาแบบลบได้ ซื้อมาจากญี่ปุ่น เพราะอะไรต้องใช้ปากกาแบบลบได้ เพราะว่าเป็นคนเขียนผิดบ่อยมาก แล้วก็ไม่ชอบให้สมุดมีรอยลิควิด คือถ้าเกิดมีรอยลิควิดคือฉีกแล้วก็เคลี้ยงทิ้งไปเลยค่ะ มีช่วงหนึ่งคือฉีกบ่อยฉีกจนสกีดูบางเลยค่ะ หมดเล่ม ก็เป็นอีกสองอย่างที่ไอ้กาต้องพกติดไว้เผื่อบางทีมีอะไรแบบ เอ้ยอ่ะจดไว้ก่อน จดไว้ก่อนกันลืม แต่ถ้าเกิดว่าจดไว้แล้วลืมก็คือ ก็คือลืมถูกต้อง ต่อมานะคะที่ไอ้กาพกก็จะเป็น แว่นกันแดดนั่นเอง บางทีก็เราก็ไม่ได้อะไรมากขับรถใช่ไหมก็แดดแรงก็ ไฮรถข้างๆปกติจริงๆก็ไม่ค่อยได้ใส่เพราะว่ารู้สึกว่าถ้าเกิดว่าใส่แว่นแล้วเดิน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 อยู่ในท้องถนนอะไรอย่างเงี้ยก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะนี่ไม่ใช่ดารานะจะใส่แว่นเดินทำไมอะไรอย่างนี้ก็ส่วนมากจะใส่เวลาไปไปเที่ยวหรือไม่ก็ขับรถแล้วแดดแรงต่อมานะคะที่แอริกะพกก็จะเป็น มือถือค่ะจริงๆมือถือเนี่ยก็คือควรจะเป็นอันแรกๆที่เราพูดเนาะแต่เราเพิ่งหาเจอก็อันนี้เป็นมือถือแอริกานะคะใกล้พังแล้วก็เป็นลายมูมิน มูมินใครชอบมูมินเหมือนเราบ้างเขาอยู่กับเรามาเกือบสามปีแล้ว iPhone เครื่องนี้ก็โอเคขาดไม่ได้เนาะคือคิดดูตอนเด็กๆไม่มีโทรศัพท์อย่างเงี้ยแล้วตอนจะกลับจากโรงเรียนก็คือต้องรอแม่
แบ่งปันรอยยิ้ม
แล้วก็มีวันหนึ่งเหมือนแม่ทำงานช้าก็เลยเหมือนมาช้าก็รู้สึกรู้สึกตอนนั้นรู้สึกเหมือนแบบเฮ้ยเขาไม่รักเราแล้วเหรอเขาจะไม่มาแล้วเหรอแล้วเราก็ทำอะไรไม่ได้ไงเป็นเด็กไงตอนนั้นคือมีบัตรโทรศัพท์ซึ่งบัตรโทรศัพท์คือเอาไปโทรไร้สาระโทรมั่วซั่วหมดแล้วก็ก็เลยไม่รู้ต้องทำยังไงก็นั่งรอน้ำตาไหลร้องไห้คือเราไม่มีโทรศัพท์ไงเราก็โทรไม่ได้แต่ถ้าเป็นตอนนี้แล้วก็ อยู่ไหนแล้วอย่างนี้เลยนะคะออกจากบ้านไม่มีตังค์ยังโอเคนะแต่ไม่มีมือถือนี่คือ no no not okay ใครเป็นบ้างใครคิดเหมือนเราบ้างเมื่อมีมือถือแล้วเนี่ย แอริกะก็จะต้องมี power bank ค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่เล่นมือถือตลอดทั้งวันเนาะ แล้วก็รู้อยู่ว่าแบตมันก็จะหมดเร็ว ถ้าเกิดว่าเรายิ่งใช้เยอะมันก็จะยิ่งหมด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  อันนี้ค่ะก็พกไว้ค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดนะคะที่แอริกะพกไว้ในกระเป๋าก็ความลับรั่วไหลหมดแล้วค่ะ ก็คือรู้กันทั่วโลกทั่วประเทศกันหมดแล้วเนาะว่าปกติพกอะไรไว้บ้าง ก็ถ้าเกิดว่าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ให้แอริกะด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่เคยกด subscribe เนี่ยก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ จะได้ไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆของแอริกะว่าคลิปต่อไปเนี่ยแอริกะจะทำอะไรให้ ก่อนจากกันไปวันนี้ มาคอมเมนต์กันหน่อยข้างล่างว่าปกติแล้วเนี่ยอะไรเอ่ยที่ทุกคนพกไว้ในกระเป๋าแบบสำคัญสุดนะว่าเฮ้ยต้องมีอันนี้อยู่ในกระเป๋าถ้าไม่มีคือออกจากบ้านไม่ได้เลยนะ เป็นสิ่งที่ตัวเองแบบรู้สึกว่าสำคัญต่อชีวิตมาก สิ่งนั้นคืออะไรมาคอมเมนต์บอกแอริกากันหน่อยเดี๋ยวเราจะไปตามอ่านนะคะ เพราะบางคนนี่อาจจะมีของ Amazing Amazing ที่ไม่เหมือนแอริกาก็ได้ ก็มาแชร์กันนะคะสำหรับวันนี้นี่แอริกาไปก่อนแล้วนะ แล้วมาเจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย พิเศษพิเศษ เพราะว่าเมื่อกี้เพิ่งถ่ายคลิปมาด้วย ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบลุคนี้นะคะ อย่าลืมแอริกามีอีกช่องหนึ่งนะคะ ชื่อช่องแอริกาบิวตี้ค่ะ ก็สามารถกดลิงก์ไปตามดูแอริกาลุคนี้ได้เลย ว่ากว่าจะออกมาเป็นลุคนี้เนี่ยทำยังไงบ้างบอกเลยว่าขั้นตอนไม่ยาก อย่าลืมไปแวะไปดูกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย